3แล้วนะคะกับช่วงเด็กเจ๊ก
เด็ก เทคโน นี
เช่นเค่ยค่ะเราจะมาอัปเดตเรื่องราว gadget ดีๆนะคะแล้วก็เรื่องราวของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยช่วงนี้ห้ามพลาดแน่นอนค่ะวันนี้นะคะพี่นิวก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแบบเทคโนโลยีที่แบบทันสมัย high ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องอะไรคะพี่นิว
ฮะ โยนมาเลยน้อง
โยนไปเลยค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง <laughs> เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีกระดาษ เป็นแบบ E-Paper
E-Paper
ไม่ใช่คำหยาบแต่อย่างใด
อ๋อ
Electronic paper ท่านผู้ชมครับจะมาแทนกระดาษอย่างนี้แล้วนะอย่างนี้จะไม่ใช้กันแล้วอีกหน่อยเนี่ย
ค่ะ เราจะใช้ยังไงอ่ะ
จะมี E-Paper มาแทน E-Paper กำลังจะมาแล้วมันเป็นยังไงมาดูข่าวนี้ดีกว่านะครับผมสถาบันวิจัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับผมในไต้หวันเนี่ยพัฒนาขึ้นมาชื่อว่า E-Paper นะฮะเป็นกระดาษสามารถใช้ซ้ำได้
อ๋อ คือแบบยังไง
ซ้ำได้ไม่ใช่ว่าลบไม่ใช่ว่าใช้เสร็จปุ๊บมาลบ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 แล้วก็เขียนใหม่นะฮะแต่เป็นสามารถ
อ่ะ มีภาพให้ดูด้วย
ใช้ใหม่ได้เลยนะครับผมในตัวนี้นี่นะฮะจะไม่เหมือนกับ e-book จะไม่เหมือนกับแท็บเล็ตแต่อย่างใดนะเพราะว่ามันเนี่ยไม่ใช้ไฟฟ้า คุณผู้ชมไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะฮะเป็นเหมือนเนื้อกระดาษนี่แหละแต่ว่าทำมาจากวัสดุอื่นนะครับซึ่งมันนี่นะครับสามารถที่จะใช้นะฮะปริ้นอะไรออกมาในอย่างนี้นะครับปริ้นเสร็จปุ๊บถ้าใช้ใหม่เนี่ยคุณไม่ต้องไปเอา
อ๋อ
liquid ลบหรือว่าเอาอะไรลบมันนะฮะก็เอาเข้าเครื่องปริ้นเหมือนเดิมแล้วก็ปริ้นออกมาจะเป็นแบบใหม่ได้เลยในแผ่นเดิม
อ่า เฮ้ย
ลดการใช้ต้นไม้
อเมสไปไหม
Amaze มากอย่างรูปอย่างนี้นะฮะเป็นรูปเกี่ยวกับพวกกับป้ายแปะตามร้านอย่างเงี้ย
ราคาที่จะต้องเปลี่ยนตลอด
ลดราคาอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนตลอดเลยมันถ้าปริ้นออกมามันก็เปลืองตังค์หรือมันเปลืองกระดาษโลกก็ร้อนทุกวันทุกวันนะฮะอันนี้ก็บอกว่าคุณสามารถปริ้นใหม่ซ้ำได้เลย
ถูก
โดยแผ่นหนึ่งสามารถปริ้น้ได้นะครับถึงทั้งหมด260
โอ
ครั้งด้วยกัน
เรียกได้ว่าปริ้นจนไอ้นี่มันอาจจะหายไปก่อนที่จะปริ้นครบ 260 ครั้งอีกอ่ะ
ถูกนี่นะฮะปริ้นมาแปะอย่างนี้เลยนะครับเปลี่ยนรูปได้เรื่อยๆด้วยนะฮะซึ่งลดการสามารถลดการลดอะไรนะต้นไม้เนี่ยประหยัดไปได้
อืม
1-2 ต้นเลยทีเดียวต่อ1แผ่น
ค่ะ
หมายถึงว่าใช้1แผ่นปุ๊บต้นไม้เนี่ยไม่ต้องทำลายไปต้น2ต้นเลยทีเดียว นะตัวนี้นะครับชื่อว่า
อืม
I2RE Paper นะครับผมนี่ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปได้ด้วยนะ
อืม ค่ะ
มีฝังไมโครชิปเอาไว้ด้วยโจอี้ไฮโซไหม
อ๋อ
รูปเปลี่ยนเองได้ด้วย โอ้โหเนี่ยคนนี้เนี่ยชาวไต้หวันนี่นะครับเก่งมากๆเลยนะฮะซึ่งคิดบอกว่าอีกสักประมาณปี2ปีข้างหน้านี้นะครับสามารถปริ้นซ้ำได้ถึงประมาณสัก500
โอ้ทำได้ยังไงอ่ะ เก่งมาก
ครั้งได้นะ
โอ้โหแล้วมันจะมีขายหรือยังหรือจะยังไงพี่นิว
ตอนนี้ใกล้แล้วนะฮะตอนนี้นะครับต้นทุนนะครับต้นทุนก่อนนะแผ่นหนึ่งอยู่ประมาณ2เหรียญหรือ60
ค่ะ
บาทนั่นเอง
โอ้ราคากระดาษทำไมมัน ถูกอย่างเงี้ยล่ะคะ
ถูกมาก
กระดาษแผ่นเดียว60 บาทเอง
60 บาทเขาใช้ได้กี่ครั้งเกือบ500 ครั้งอยู่นะ
อ๋อเออก็คุ้มมากๆนะ
ก็คุ้มแล้วก็อีกอย่างนะผู้ชมครับเขาสามารถ apply ใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะ
อย่างเช่น
เป็นวอลเปเปอร์ ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปได้ถ้าเราเบื่อ
เฮ้ย
สุดยอดติดบ้านไว้อย่างนี้นะฮะถ้าเราเบื่อเนี่ยเราไปกดเปลี่ยนรูปปุ๊บเปลี่ยนรูปเลยเป็นกระดาษ
อ๋อใช่ใช่ใช่ โอ้โห แล้วเราจะออกมาใช้ออกมาขายหรือยังไงตอนไหนได้คะ
Amazing ประมาณอีก2 ปีนะถ้าโลกไม่แตกซะก่อน
อ๋อก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างมาก่อน เป็นต้นแบบที่เขาพัฒนาขึ้นมานะคะ
ถูกต้องเป็นต้นแบบ
แล้วอีก 2 ปีนะคะ คุณผู้ชมเรามารอกันว่าเราจะได้ใช้ e-paper ตัวนี้หรือเปล่า
เจ๋งเนาะ
เจ๋งนะพี่นิว พี่นิว love ไหมเนี่ยข่าวเนี้ย
โอ้แน่นอนนะฮะพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ
อ่ะ
อันหนึ่ง
อุ๊ยเห็นแล้วว่า มันโผล่มา
อันหนึ่งสองสามนี่
love
love love เลยโอ้โห
มากๆเพราะว่า Mthai ข่าวภาคซ่านะคะ สนับสนุนการลดโลกร้อนค่ะ
แหม
ดูดีนะ
พูดจาสนางงามใช่ไหมเจ้าอี้นะ นะครับเอ้ยมัน้เจ๋งมากเลย
โอ ย เจ๋งนะ อันนี้เป็นข่าวแรกที่โจอี้รู้สึกอินมากที่สุดเลยในเรื่องในบรรดาข่าวเทคโนโลยีต่างๆใช
จริงเหรอ เพราะลดโลกร้อนแน่นะครับโจ่อี้ก็
โอ้โห เพราะว่าอย่างเมื่อกี้นะแบบ
รักเด็กนะครับ
ไม่ใช่อย่างเมื่อกี้นะคะ
อ๋อเหรอ
เป็นป้ายโฆษณาเนี่ยเราเห็นใจเลยนะ พวกร้านค้าต่างๆที่เขาต้องทำแบบว่า
ถูกเปลี่ยนตลอดปริ้นใหม่ตลอด
ใช่ป ริ้นใหม่ตลอดต้องอัปเดตว่าราคาเซลล์อันนี้มีเซลล์อันไหนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ก็นำมาใช้ได้เลย
หรือสคริปต์ของเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะต้องขอบอกอีกหน่อยเนี่ยสามารถใช้อย่างนี้ได้เลยสุดยอดมากๆเลยทีเดียวกับเทคโนโลยี
เออจริง นั่นน่ะสิ
e-paper จากไต้หวันนั่นเองนะครับโอ้โห
นี่กระดาษยังทำใหม่ได้อีกหน่อยไม่ใช่คนใหม่ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไป
เปลี่ยนหน้าใหม่เบื่อหน้าเปลี่ยนหน้าใหม่
เปลี่ยนมา
ไม่ใช่ นะ SS นิดนึงแล้วกันนะครับผมดูดีกว่านะครับ
อ่าน SMS ดีกว่าค่ะ
ทักทายเช่นกันนะครับพี่ฟลุกน้องอินแฟนคลับพี่แป้ง พี่แป้งกับโจอี้
ขอบคุณมากนะคะ วันนี้แป้งก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เลยค่ะ
ไม่ใช่ เนียซะอย่าง